ครับสวัสดีครับ วันนี้ก็มาใส่เบ็ดเลยครับ มาใส่เบ็ดอยู่คลองนี่ครับ ฝนตกมื้อนี้ครับ เลยลงมาใส่ดูแล้วคลองจะมีปลาบ่ครับ น้ำก็บ่หลายดอกครับ นี่ก็มาใส่เบ็ดโฟมครับ ใส่เบ็ดโฟมเหยื่อขี้ตะโลยครับ ขี้ตะเดือนนี่แหละ <coughs> ใส่เบ็ดก็บ่หลายนะครับประมาณยี่สิบกว่าหลังนี่ครับ นี่ก็ลองมาใส่อยู่ครับแม็กซิมีปลาบ่หยังบู้ครับ แม่นเขาสิหว่านแหกินเบิดแล้วบ่ครับ ก็เลยอยากมาลองเบิ่งซื่อดอกครับ วันนี้ฝนตก มาลองใส่เบิ่งนะครับหามันมีปลาดุกครับ ได้ยิน เพิ่นเว้าว่างั้นครับว่า ปลาดุกกันได้ตัวหนึ่งน่ะมีแต่ครึ่งกิโลครับ พวกเพิ่นเคย หว่านแหไปจำอยู่นี่ครับใส่มอง อืมบ่ได้เอาแนวมาตัดเหยื่อครับ เอาเบ็ดนี่แหละเกาะมันขาดครับ มื้อนี้ฝนแห้งครับพี่น้อง ประมาณบ่ายสองนะโอ้ฝนหนักลมก็แห้งนะครับ อันลมใส่เบ็ดโฟมครับมันแป้นๆจังซี่คันลมมานี่ จักมันสิปลิวไปทางใดล่ะครับ แป้นบ่มีหญ้าครับในคลองนี่ คันถือก็จะได้ ลงไปเอาแหละครับนี่ ได้มีปลาหญ้าแหน่ก็สิใส่ถี่ๆ ตะโลยน้อยนะครับ เสียงหยังน้อทางหนองเนาะเสียงปลาบอนบ่ บ่ได้ใส่ในหนองครับหนองกับน้ำน้อยๆนะครับ ย้านมันบ่มีปลาเลยมาใส่ในคลอง ครับพี่น้องก็ ติดตามมื้ออื่นเช้าพุ่นละครับมื้อนี้ก็ให้เบิ่งส่ำนี้ครับ ติดตามมื้ออื่นเช้าว่าสิหมานบ่ปลาสิกินเบิดบ่ครับฝนตกมื้อ มื้อนี้ก็ฝนตกนำครับให้ติดตามเบิ่ง มื้ออื่นเช้าเด้อครับสำหรับมื้อนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ ขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ